ประมวลธรรมเทศนา พระธรรมวิสุทธิมงคล ท่านพระอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโน เทศเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2507 ณ วัดป่าบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี กัณฑ์ที่ 5 สติปัญญาเป็นสิ่งจำเป็นมาก การสั่งสอนหมู่เพื่อน ไม่ถือเป็นภาระของตนอย่างเต็มที่ และสอนอย่างไม่มีลี้ลับ ไม่ว่าข้างนอกไม่ว่าข้างใน สอนจนเต็มกำลังความสามารถ ปฏิปทาได้ดำเนินมาอย่างไร ตลอดความรู้ความเข้าใจ ที่ปรากฏขึ้นเล็กๆน้อยๆก็ได้ระบายให้หมู่เพื่อนฟังตามโอกาสอันควร ทั้งนี้เพื่อจะให้เป็นคติแก่ท่าน ผู้มาศึกษาทุกๆท่าน และเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ได้ดำเนินด้วยความขยันหมั่นเพียร ในหน้าที่ของตน เรื่องธรรมะ ที่จะอธิบายให้ท่านฟัง ลึกซึ้งยิ่งกว่านี้ เท่าที่ความรู้สึก ซึ่งเป็นอยู่ณบัดนี้ คงไม่สามารถจะอธิบายให้ฟังได้ นอกจากที่ได้เคยได้อธิบาย ท่านผู้ทองทั้งหลาย ได้ทราบมาแล้วทั้งนั้น ท่านผู้ใดจะตั้งอกตั้งใจต่อหน้าที่ของตน ก็โปรดได้คำนึงอย่าได้นอนใจ ว่ามาอยู่กับครูบาอาจารย์ จะเป็นของแน่นอน แล้วโปรดทราบเสมอว่า ในโลกที่เต็มไปด้วยอนิจจัง ทุกขัง อนัตตานี้ ไม่มีชิ้นใดจะเป็นของที่คงที่ได้ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องตัวของเรากับครูบาอาจารย์ และหมู่เพื่อนด้วยกันเลย ถ้ารีบตักตวงเอาเสียเวลานี้ ปล่อยให้มื้อ วัน ปี เดือน ผ่านไปผ่านไป และปล่อยให้ความนอนใจเหยียบย่ำความภาคเพียรของตน ให้ด้อยลงวันละเล็กละน้อย จนกลายเป็นเหลวแหลก ในทางความเพียร นั่นไม่ใช่ ของศาสดาที่เป็นครูของพวกเรา เรื่องของสติกับปัญญา เป็นสิ่งที่จำเป็นมาก เพราะฉะนั้น การเทศทุกๆครั้ง จึงไม่เคยเว้นธรรมะสองประเภทนี้เลย ท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลาย จะเข้าใจในเรื่องสติปัญญานี้ว่าอย่างไรบ้าง การสั่งสอน ก็เป็นเวลานาน ทำไมจึงไม่ปรากฏมีวี่แววให้เห็น ผลแห่งการสั่งสอนขึ้นมาบ้าง ทุกวันนี้ สุขภาพก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว และการสอนหมู่เพื่อนมา ก็พอจะเทียบเคียงถึงรายได้รายเสียที่เกิดขึ้น จากการสั่งสอนของตนเอง ว่ามีผลอย่างไรบ้าง หากจะเป็นท่าเป็นทาง พอจะเป็นไปได้แล้ว การสั่งสอน ก็ไม่ทราบว่าจะสอนไปเพื่ออะไร การอยู่คนเดียวในอริยบททั้งสี่นี้ เป็นความสบายไม่ต้องยุ่งเหยิงกับอะไรทั้งนั้น ที่พูด เล็กพูดน้อยตักเตือนกันอยู่เรื่อยๆไม่ว่าที่ไหนๆและการใดๆ ทั้งนี้ ก็เพื่อจะให้บรรดาท่านผู้ฟัง ที่มุ่งมาอย่างเต็มอกเต็มใจ ให้ได้มีสติ ทราบว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องผิด เรื่องนี้เป็นเรื่องถูก ทุกๆครั้งที่ท่านแสดง หรือบอกให้เราทราบ ภาระของผู้ใหญ่ ไม่ใช่เป็นภาระเล็กน้อย ที่ได้แบกภาระเกี่ยวกับหมู่เพื่อนมา เป็นเวลา10 กว่าปีมานี้แล้ว รู้สึกว่าหนักไม่ใช่น้อยเหมือนกัน แล้วจะให้ทำอย่างไรต่อไป จึงจะพอมีสติสตัง พอมีหลักฐานภายในจิตใจ คอยพยุงตัวไปได้ มองเห็นก็ดี ได้ยินเสียงพูดออกมาก็ดี เป็นลักษณะที่ว่า บกพร่องเรื่องสติอยู่ตลอดเวลา และบกพร่องเรื่องปัญญาที่จะคิด เพื่อกิริยาความเคลื่อนไหว การพูดการจาของตนอยู่เสมอด้วย ถ้าผู้สอนไม่รำคาญ ผู้ฟัง เสียเองกลับจะรำคาญ เมื่อเป็นเช่นนั้น ผลก็คงไม่ได้ทั้งสองฝ่าย เพราะผู้สอน ก็สอนเพื่อผลอันดี แต่ผู้ฟังก็กลับรำคาญ เดี๋ยวจะเข้าใจว่า ดุด่าว่ากล่าว อาจารย์อย่างไร ปฏิบัติเพื่อศีลเพื่อธรรม ธรรมะของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ธรรมดุด่าเหตุใด ครูบาอาจารย์ผู้ทรงศีลทรงธรรมของพระพุทธเจ้า จึงกลายเป็นผู้ดุด่าว่ากล่าว เรื่องกลับจะเป็นอย่างนี้ แต่เรา ได้ทราบความหมายแห่ง ธรรมที่ตนเข้าใจว่าดุด่านั้นไม่ ว่าธรรมประเภทนั้นๆที่ท่านสอนเราทุกๆครั้ง จะไปแก้เรื่องอะไรของเรา เรามีอะไรอยู่ภายในตัวของเรา ท่านจึงบอกสอนอย่างนั้น และบางครั้ง ท่านก็ดุด่าว่ากล่าวอย่างนั้น และเรื่องจะให้ท่านดุด่าว่ากล่าวเหล่านั้น เป็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องที่เรา จะควรสั่งสมให้เป็นความเจริญสำหรับเรา หรือเป็นเรื่องที่เรา จะพยายามแก้ไข ให้เป็นไปตามในของท่านที่สอนเรา ถ้าหากว่า เรื่องที่ท่านสอนตำหนิอยู่นั้น เป็นเรื่องที่เหมาะสมกับเราแล้ว เราก็ไม่สมควรเข้าไปหาครูบาอาจารย์องค์ใดๆเพื่อการศึกษา เพราะเรื่องนั้น ก็พออยู่แล้วกับเรา นี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย คงไม่คิดอย่างนั้น ก็คงจะมีความรู้สึกเช่นเดียวกันว่า จะมาอบรม ศึกษากับครูบาอาจารย์ให้ท่านแนะนำตักเตือนสั่งสอน สิ่งที่ผิดพลาดซึ่งตนไม่ฉลาดรอบรู้ในความเคลื่อนไหว และกิจการทุกๆอย่าง ที่เกี่ยวกับตน จะพึงกระทำ จึงได้มุ่งหน้าเข้ามาเมื่อเป็นเช่นนั้น จงเป็นผู้ตระหนักในเจตนาของตนนี้ให้ดีแล้วมุ่งศึกษากันจริงๆการแนะนำตักเตือนสั่งสอน จากครูบาอาจารย์ ไม่ควรจะมาสนใจกับเสียง นอกจากหลักธรรม ที่ออกจากกระแสของเสียงเท่านั้น นี่รู้สึกว่า ได้ทุ่มเท ลงอย่างเต็มความสามารถของตน ไม่ว่าภายนอกไม่ว่าภายในกับหมู่เพื่อน เรื่องความเป็นอยู่ของตนนั้น ไม่ว่าส่วนร่างกายไม่ว่าส่วนจิตใจ รู้สึก จะไม่ถือเป็นภาระอะไรหนักหนา มากยิ่งกว่าจะพยายามแนะนำสั่งสอนหมู่เพื่อน บรรดาผู้ที่เข้ามาเป็นลูกศิษย์เพื่อการศึกษา ให้ดียิ่งขึ้นไปเต็มสติกำลังของตน ที่จะพึงแนะนำสั่งสอนได้เท่านั้น ไม่ว่าสิ่งใด จะมีคุณค่ายิ่งกว่า การอบรมสั่งสอนคนให้เป็นคน สั่งสอนพระให้เป็นพระ ผู้ใดเข้ามาเกี่ยวข้อง เพื่อผลประโยชน์แล้ว แม้จะลำบาก ก็อุตส่าห์พยายามแนะนำตักเตือนสั่งสอนไม่ว่ารายใดๆ แล้วการประกอบความเพียรเป็นอย่างไร จึงไม่ปรากฏขึ้นมาเท่าที่ควร จะเป็นได้ ได้สังเกตดูอริยบทของตนบ้างหรือไม่ เดินก็ดี ยืนก็ดี นั่งก็ดี นอนก็ดี เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างในอริยบททั้งสี่นี้ ทั้งที่ตัวของเราทั้งหมดนี้ เป็นสถานที่ และจอดแวะของเรื่องเหล่านั้น ทำไมจึงไม่ทราบเรื่องที่มาปรากฏตัว อยู่ภายในใจของเรา หรือแทรกเข้ามาผ่านไปผ่านบางเวลา แทบจะพูดได้ว่า ทุกขณะที่ความรู้สึกคือใจของเรานี้ได้เกี่ยวกับอารมณ์ไม่ว่าทางดีทางชั่วจะต้องผ่านและจอดแวะที่นี่มิหนำซ้ำก็ปลูกบ้านปลูกเรือนอยู่ในสถานที่นั้นอีกด้วย เราเป็นเจ้าของบ้าน เราเป็นเจ้าของเรือน เราเป็นเจ้าของเรื่อง ควรจะทราบเรื่องที่มาเกี่ยวข้องกับตน บ้างไม่มากก็น้อย เรื่องความไม่สะดวกกายไม่สบายใจ เราเข้าใจว่าเป็นเรื่องของหัวใจ แล้วความไม่สบายกายความไม่สบายใจเกิดขึ้นเพราะเหตุใด ได้คิดถึงกันบ้างหรือไม่ การกระทำความเพียร เข้าใจว่าเพื่อพิสูจน์เรื่องแบบนี้เหตุใด จึงไม่เข้าใจ ผมรู้สึกจะหมดปัญญา เหมือนกันในการสั่งสอนหมู่เพื่อน เคลื่อนไหวในขณะใดก็บอกทุกๆครั้ง ที่ได้เห็นได้ยินไม่เคยปิดบังลี้ลับเอาไว้ กลัวว่าเรื่องเหล่านั้น จะไปหมักหมมอยู่ภายในจิตใจ จนกลายเป็นบ้านเป็นเรือนขึ้นมาจากใจดวงนั้น ผู้จะนำพระศาสนา ไม่ใช่ผู้นอนอยู่เฉยๆโดยไม่คิดไม่อ่านเรื่องอะไรทั้งนั้น ต้องเป็นผู้ชอบคิดอ่านไตร่ตรอง ดูเรื่องภายนอกภายใน สติปัญญาถ้ามีบ้าง ก็ต้องแสดงออกมาภายนอกให้เห็น กิริยาแห่งการกระทำทุกๆอย่าง ต้องมีรัศมีของสติปัญญา แฝงออกมาพอให้คนอื่นทราบได้ ว่าคนนั้นมีสติ คนนั้นมีปัญญา มากน้อยแต่ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ไม่ทราบว่าจะแสดงออกมาได้อย่างไร เมื่อทั้งวันทั้งคืนไม่ปรากฏ ความมีสติความมีปัญญาแสดงตัวออกมาให้คนอื่นเห็นแล้ว เราจะเข้าใจว่าเราเป็นคนโง่หรือคนฉลาด ในการปฏิบัติหน้าที่ของตน เราจะไปหาที่ไหนอีกหาครูบาอาจารย์ที่จะแนะนำพร่ำสอนเรา เราก็ได้ยินมาแล้วตั้งแต่วันเกิด ว่าพระพุทธเจ้า ท่านประเสริฐแค่ไหนสาวกท่านประเสริฐแค่ไหน และเวลานี้เราเก๊แค่ไหน นี่ทั้งที่ปฏิบัติและเป็นนักบวช ดำเนินตามธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แต่แล้วกลับแหวกแนวไปในทางไหน ในเพศแห่งพระนี้ ผู้ปฏิบัติให้รู้เรื่องความหนักเบาของตนเอง จึงมีความหนักแน่น ควรจะต่อสู้กับเรื่องอันใดภายในใจ ก็ต้องต่อสู้ให้เห็นเหตุเห็นผลกัน เรื่องทุกข์จะเกิดขึ้นมากน้อยภายในกายหรือภายในใจ ก็ควรจะสอดส่องดูแลดูเหตุดูผลที่ให้ทุกข์เกิดขึ้น และตามค้นดูสาเหตุของทุกข์ว่าเกิดขึ้นมาจากอะไร ด้วยความมุ่งมั่นหรือสละเป็นสละตายเพื่อจะทราบความจริงอย่างชัดเจน ในเรื่องของทุกข์ก็ดี เรื่องเหตุที่หนุนให้ทุกข์ให้ปรากฏตัวขึ้นมาก็ดี ไม่เช่นนั้น เราจะไม่ทราบกำลังเรี่ยวแรงของเรา กับสิ่งที่เป็นข้าศึก ที่ตั้งบ้านเรือนอยู่ภายในใจของเรา มาเป็นเวลานานได้เลย ทุกๆสิ่ง ถ้ากำลังเพียงพอกันก็พอจะปฏิบัติต่อกันไปได้ ถ้ากำลังทางหนึ่งมากกว่า แต่กำลังทางหนึ่งน้อยกว่า อย่างไรฝ่ายน้อยก็ต้องแพ้ แล้วความแพ้ความชนะ เราก็ควรจะถือเอาเป็นนักรบคนหนึ่ง ซึ่งเวลานี้ กำลังก้าวเข้ามาสู่สงคราม สงครามก็คือเรื่องตัวของตัวเป็นข้าศึกของตัวนั่นเอง การทำสงคราม ก็ได้แก่ แก้สิ่งที่เป็นข้าศึกของตน หรือรู้เรื่องสิ่งที่เคยเป็นข้าศึกต่อตนเอง ไม่ใช่เรื่องอื่นใด เราจะคอยหาพระพุทธเจ้าองค์ไหน มาแก้ทุกข์ให้เรา หรือเราจะคอยหาครูบาอาจารย์องค์ใด มาสวดสงฆ์วงเล็บเปิดชำระให้สะอาดวงเล็บปิด ให้เราเป็นผู้วิเศษขึ้นมา โดยปราศจากหลักเหตุผล คือความขยันหมั่นเพียรด้วยสติและปัญญา วิธีปฏิบัติมาทุกแง่ทุกมุม ผมได้พูดให้ท่านฟังทั้งหลาย ไม่ได้พูดเพื่อการโอ้อวดในการปฏิบัติของตนด้วย ในความรู้เห็นที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติด้วย แต่พูดในฐานะลูกศิษย์กับอาจารย์ คือเลือดเนื้ออันเดียวกัน จะดูด่าว่ากล่าวขนาดไหน ก็ไม่ได้ถือว่านอกเหนือจากความเป็นเลือดเนื้ออันเดียวกันเลย นั่งฟัง ก็ฟังเรื่องของเพื่อน เดินไปเดินมาในลานวัดลานวา เมื่อมองเห็น ก็ต้องมองดูเพื่ออะไรอีกใครมีความบกพร่องที่ตรงไหน ก็ต้องนำมาตักเตือนสั่งสอนไม่ให้หลุดมือไป หรือให้ผ่านสายหูสายตาไปเปล่าๆเพราะเข้าใจว่าสิ่งที่หมู่เพื่อนได้เคลื่อนคลาดผิดพลาดไปนั้น เจ้าตัวคงไม่รู้ ก็นำเอาเรื่องของตัวเองมาชี้ดูให้เห็น แล้วจะได้ระมัดระวังตัวด้วยสติและปัญญาต่อไป การดุด่าว่ากล่าวในความรู้สึกนี้ ไม่เคยมีไม่ว่าแฝงไปด้วยความโทสะซึ่งเป็นตัวความชั่ว เพื่อจะให้ไปทำลายแก่หมู่เพื่อน ซึ่งเป็นผู้หวังดีเข้ามาศึกษาอบรม ได้รับความ เสียหายล่มจมไปเพราะกิเลสประเภทเหล่านี้ แม้กิเลสจะมีอยู่ภายในใจ หรือหากเจ้าตัวจะเป็นคนโง่ หรือไม่ก็ทราบ แต่ไม่เคยแสดงออกมาให้ ได้รู้ว่ากิเลสตัวนี้ได้ฝืนหน้าเราออกไป ไปทำความรังควานให้แก่เพื่อน เพื่อให้ได้รับความเดือดร้อนโดยการสั่งสอนไม่เป็นอรรถเป็นธรรม เพราะอำนาจแห่งทิฏฐิมานะ กิเลสตัณหาของตนเองมีกำลังมากกว่าอย่างนี้ยังไม่ปรากฏในความรู้สึก นี่ยังเป็นเหตุให้ได้คิดถึง พ่อถึงแม่ที่เลี้ยงดูลูกหลายคน มีลูกหลายคนมีเท่าไหร่ก็เป็นภาระของพ่อของแม่จะเลี้ยงดูจะสิ้นเปลืองสักเท่าไหร่ไม่ได้คำนึงถึง ความหมดเปลือง แห่งทรัพย์สมบัติที่จะนำมาบำรุงรักษาลูกเต้าของตน ชีวิตจิตใจก็มอบให้ ก็มอบเป็นมอบตายไว้กับลูกแต่ก่อนก็ไม่เคยคิดมากมาย เมื่อได้มีลูกศิษย์มาจากสถานที่ต่างๆ เข้ามาอบรมกันไม่ขาดวรรคขาดตอนมากบ้างน้อยบ้าง ความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันระหว่างอรรถธรรมและวัตถุต่างๆที่เป็นเครื่องของสมณะ จะต้องปฏิบัติต่อกันเฉพาะอย่างยิ่งเราเป็นหัวหน้า อะไรก็ต้องมาเกี่ยวกับเราทั้งหมด การได้เสียการหมดเปลืองการสงเคราะห์สงหาช่วยเหลือมีมากมีน้อยหรือไม่มีขาดเขินอย่างไรบ้าง จึงเป็นเหตุให้ได้คิด ได้อ่านไปทุกอย่าง แล้วเป็นอะไรให้ระลึกขึ้นมาอีกทีหนึ่ง จากธรรมชาติที่แน่นที่สุดจะถอนไม่ได้ นอกจากจะตายเสียเท่านั้น คือความเห็นว่าเป็นลูกของตนโดยตรง ลูกศิษย์พระตถาคตฉันใด ลูกศิษย์เราก็ฉันนั้น เมื่อเป็นเช่นนั้น ความผิดพลาด ทุกๆอย่างความขาดตกบกพร่อง ไม่ว่าด้านวัตถุด้านนามธรรม ถึงกระเทือนถึงใจทุกๆระยะ ไม่ได้เมินเฉย แล้วใครจะนำพระศาสนาที่นี่ เจตนาก็ฝึกจิตเท่านั้น ที่มีต่อหมู่เพื่อน ไม่ได้เป็นการโอ้อวดเอาสมบัติความดีเฉพาะตนคนเดียว แล้วการพูดเช่นนี้เพื่ออะไร ขอท่านทั้งหลายได้คำนึงและพิจารณาว่าอยู่กับพวกท่านทั้งหลายไม่ได้อยู่ด้วยเล่น ไม่ได้อยู่ด้วยเล่นๆและไม่ได้สอนเล่นๆทุกอย่างลากออกมาจากจิตจากใจ ฟื้นออกมาจากจิตจากใจ ถ้าเป็นสิ่งที่กระเทือนหรือหลุดลุ่ยไปเสียหายไปแล้ว หนักหัวใจนี้ไม่มีอะไรสักนิด หนึ่งเท่าเมล็ดงา พอคว้าออกมาทุกวัน คว้าออกสู่ข้างนอก กิริยามารยาท ความเคลื่อนไหวไปมาของหมู่เพื่อน และคว้าเข้ามาภายในด้วย การสงเคราะห์จิตใจโดยเฉพาะคว้าทุกวัน ลากออกมาทุกวัน ไม่ว่าจะธรรมะประเภทไหน ไม่ว่าข้อปฏิบัติจะเป็นประเภทไหน ที่ได้ปฏิบัติมา และได้รู้ได้เข้าใจมา ไม่ ได้มีปิดบังกับหมู่เพื่อน เพื่อจะให้ มีน้ำใจเป็นเครื่องพยุงจิตใจของตน ให้ได้ก้าวหน้าต่อความภาคความเพียร แม้จะไม่เป็นสมบัติของตน ก็คงเป็นทำนองที่ไปเห็นสมบัติของคนอื่นแล้วนำมาเป็นคติ พยายามเลียนแบบจากเขา แล้วจะกลายเป็นคนเช่นนั้น ขึ้นมา ถึงไม่เช่นนั้นก็คงจะดี อย่าเข้าใจว่าอนาคตจะเป็นทองทั้งแท่ง ปัจจุบันนี้จะเป็นมูดเป็นคูด เรื่องมูดเรื่องคูดก็เกิดขึ้นจากคนคนเดียว จะกลายเป็นทองทั้งแท่งขึ้นมาก็เรื่องของคนคนเดียว ผู้ปรับปรุงตน ถ้าหากปรับปรุงหลักปัจจุบันนี้ไม่ได้ ไม่บำรุงหลักปัจจุบันนี้ให้มีความเจริญก้าวหน้าขึ้นไป ด้วยข้อปฏิบัติที่ดีงามแล้ว อนาคตการ ข้างหน้า ไม่มีหวังอันใดจะเป็นผลตอบแทน ขอให้พากันคิดถึงหลักปัจจุบันณบัดนี้ให้ดี ความเคลื่อนไหวไปมาผิดพลาดอยู่ในขณะนี้ ถ้าหากไม่แก้ไขให้ดีแล้ว ต้องเป็นความเคลื่อนคลาดมากยิ่งกว่าไปกว่านี้ อย่าเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่มีกำลัง เมื่อได้รับการบำรุงจากความเผลอเรอ หรือความไม่เห็นใจของตัวเองเสมอไปแล้ว ต้องมีกำลังขึ้นมา คุณงามความดี ถ้าเราพยายามบำรุงเสมอ แล้วเหตุใดจะไม่มีกำลังขึ้น นี่ละอนาคตจะแจ่มใส เพราะหลักปัจจุบันตั้งตัวไว้เรียบร้อย ถูกต้องตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า นี่คืออนาคตจะแจ่มใส จะแจ่มใสจากหลักปฏิบัติ ที่ตั้งตนไว้โดยถูกต้อง บำรุงตนให้ถูกต้อง แล้วท่านจะไปหาคุณงามความดีที่ไหน เมื่อมองข้ามตนไปเสีย มองข้ามหลักปัจจุบันคือตนเอง ซึ่งกำลังมีชีวิตและปฏิบัติอยู่ณบัดนี้ แต่ไม่สนใจในข้อปฏิบัติของตน โดยเอื้อมมือไปงมเงาที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วจะหาสาระประโยชน์มาจากที่ไหน ไม่มีโปรด ทราบกันไว้เสีย ถ้าหลักปัจจุบันคือเราปรับปรุงเรายังไม่ได้ขนาดไหนแล้วผลจะเป็นขึ้นมาขนาดนั้นไม่ได้ ความเคลื่อนไหวทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวโดยลำพังตัวเองไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวของผู้อื่น เกี่ยวกับการทำพูดจาอะไรแม้จะมีการสนทนากันก็ดีอย่าได้หนีจากหลักธรรมคือสิ่งที่จะให้สำเร็จประโยชน์หลักธรรมจงตั้งไว้ศูนย์กลางเราก็ดำเนินเข้าสู่หลักธรรมนั้น ผู้อื่นก็ดำเนินเข้าสู่ธรรมที่นั่น แม้จะสนทนากันก็สนทนาเพื่อหาหลักธรรมตรงนั้น ผิดถูกยอมรับกันโดยหลักธรรมถ้ามีหลักธรรมเป็นสถานีที่หยุดยั้งแล้วจะไม่มีความพอดีเหลืออยู่ภายในกายวาจาใจของผู้นั้นๆเลยผู้ใหญ่ก็ใหญ่ไปเช่นนั้นเหมือนภูเขาทั้งลูกเล็กก็เล็กเหมือนเม็ดหินเม็ดทรายธรรมดาไม่เป็นเพชรนิลจินดาที่ไหน ถ้าหากผู้มุ่งต่อหลักธรรมดำเนินเพื่อหาความพอดีมีสถานีที่จอดแวะคือหลักธรรมแล้วผู้นั้นจะเป็นผู้มีคุณค่าจะอยู่ด้วยกันมามากน้อยก็มีความสุข ไม่ได้มีการกระทบกระเทือนหรือทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันเพราะก็ต่างมุ่งหาสถานที่จอดโดยถูกต้อง ได้แก่หลักธรรม ความอยู่ด้วยกันก็สบายแม้จะจากกันไปก็คิดถึงนี่แหละหลักธรรม เมื่อเข้าอยู่ในสถานที่ใด ทำให้สถานที่นั้นสะอาดเรียบร้อยอยู่ในตัวของเราก็ทำกายวาจาให้เรียบร้อยอยู่ในหมู่พวกก็ทำให้หมู่พวกให้สวยงามน่าดูน่าชมน่ากราบไหว้น่าเลื่อมใส ถ้าหากแล้วไม่มีใครเถอะก็ จะแต่งตัวประดับประดาด้วยเครื่องประดับต่างๆให้ยิ่งกว่าเทวดาก็ทำไปเถอะให้โลกเขาหัวเราะกันเฉยๆไม่เป็นประโยชน์ขอยุติเพียงเท่านี้
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และ e-book รับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน และติดตามข่าวสารงานบุญจากวัดป่านาคำน้อย โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ หลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา